สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นไงครับ
รันเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง
รันเดียว เป็นไงครับ
โซลาลิ้นตกเลยฮะ
แคมท่อฮะแคมท่อ
เป็นไง ดูแคมท่อเป็นไงครับ คุณว่ามัน จะเกิดอะไรกับเครื่องยนต์ครับ
ลองดูดูครับ
ลองดื้อดู
ผมไม่แน่ใจครับวิ่งรันเดียวเองครับ ไป test run เดียวเองครับ
บอกแล้วครับรถแรงครับ
ลื้อได้ลื้อดีลื้อทุกวันครับพี่น้องเมื่อวานลื้อฝั่งคาร์ดครับวันนี้ลื้อฝั่งจานไฟครับเพราะว่าอะไรโซลาลิ้นตกครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นไงครับ
รันเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง
รันเดียว เป็นไงครับ
โซลาลิ้นตกเลยฮะ
แคมท่อฮะแคมท่อ
เป็นไง ดูแคมท่อเป็นไงครับ คุณว่ามัน จะเกิดอะไรกับเครื่องยนต์ครับ
ลองดูดูครับ
ลองดื้อดู
ผมไม่แน่ใจครับวิ่งรันเดียวเองครับ ไป test run เดียวเองครับ
บอกแล้วครับรถแรงครับ
ลื้อได้ลื้อดีลื้อทุกวันครับพี่น้องเมื่อวานลื้อฝั่งคาร์ดครับวันนี้ลื้อฝั่งจานไฟครับเพราะว่าอะไรโซลาลิ้นตกครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวาวจะไปไหม เป็นไงครับเจ้าของรถ
พอก็
ความรู้สึก ผมขอถามความความรู้สึกนะครับ
โอ้มันดังนิดเดียวเอง
มันดังนิดเดียว
แก๊กเดียวรู้เรื่องครับรถดับ
คือแบบจังหวะที่มันจะดับ
ใช่แล้วฮะ
มันเป็นยังไงครับ
โอ้ผมกำคาดนะมันก็ดับเลยฮะ
กำคันแล้วก็ดับเลย
รอบเดินเบาครับท่าน
ใช่เลยฮะ
รอบเดินเบา
เดินเบาเสือตกอะ
เดี๋ยวเราจะมาถอดกันนะครับ นี่นะครับทุกคน เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์โซลาลินโตครับ
บอกแล้วอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
เป็นไงครับความความรู้สึก
อย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
อย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
เบิ้ลทีเดียวรู้เรื่องครับ
เรียบร้อยโมจินเยล คุณจะทำไงต่อครับ
ก็จะดูฮะมาดูเซอร์ไพรส์กัน
ดูเซอร์ไพรส์ครับ
เจ๊ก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 เฮ้ย
จะเก ย เซอร์ไพรส์ครับ
ลืมจ้ะ
เฮ้ย
บ่พังอ่ะ
เฮ้ย วัยรุ่น ดูวัยรุ่นดู
โคตรบ่
โคตร
วาวโค้ด
นี่ครับแคมท่อ
นี่ครับแคมท่อครับเปิดเผยแล้วนะครับเวฟขาวนุ้ยขยี้เกียร์ <laughs> เรียบร้อยครับ วาวไปแล้ว
โคตรไอดีไอเสีย
ไปดี เรียบร้อย
ดูดูดูลูกครับดูลูก
ดูหัวลูกครับดูหัวลูกนะครับ
สุดแล้วโอ้ลงไม่ได้ขึ้น
ฮะไม่ขึ้นปะ
ซ้ำนี้ได้
ไหน นี่ดู วัยรุ่น วาวโคตรครับ เป็นไงครับ คุณจะทำไงต่อทีนี้
จะดูตีนเสื้อ
<laughs>
เยเค
นี
ปอกบางจ้า
ดู สเต็ปอะไรครับ สเต็ปสเต็ป
เดิมแคมฮะ
เดิม cam โอ้เดิม cam ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ดูครับผมว่าไม่เดิม cam ดู
เดิมแคมคาดเจ็ดแผ่นฮะ
การแดงวัยรุ่น นี่ <laughs> ของเท่ครับ แค่นี้นะครับ